สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 44 นะครับ ประจำวันที่ 6 นะครับ เดือนมิถุนายน 2568 วันนี้นะครับผมมาเปิดในราคา 300 บาททุกรายการนะครับพี่วันนี้ 300 บาททุกรายการ 4 องค์ 1,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับ หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับพี่วันนี้ราคาเดียวเลยนะครับผม 300 บาททุกรายการนะครับ 4 องค์ 1,000 เอา 2 องค์ 500 นะครับพี่ปิด 2 องค์ 500 บาทนะครับผม ส่งฟรีนะครับพี่ส่งฟรีปิด 1 องค์ก็ส่งฟรีนะครับพี่วันนี้นะครับก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับผม รายการที่1นะครับรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่1 300 บาททุกรายการ 2 องค์ 500 นะครับพี่รายการต่อไปรายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ รายการที่2รายการต่อไปรายการที่3นะครับรายการที่3เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดรายการที่3ด้านหลัง05นะครับรายการที่3รายการต่อไปรายการที่4เป็นพระหูยานลพบุรีนะครับรายการที่4รายการต่อไปรายการที่5เป็นพระมเหสวนนะครับรายการที่5พระมเหสวน เนื้อชินสนิมแดง รายการต่อไปรายการที่6นะครับรายการที่6นะครับ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงไม่ทราบที่นะครับรายการที่6รายการต่อไปรายการที่7ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบ รายการที่7รายการต่อไปนะครับรายการที่8รายการที่8เป็นพระล่วงนะครับผมพระล่วงอุ้มไก่นะครับรายการที่8น่าจะเป็นกุสุโขทัยนะครับพี่หลังลางปืน เนื้อชินสนิมแดงรายการที่8รายการต่อไปนะครับรายการที่9เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่9นะครับรายการนี้นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่น1นะครับ รายการที่9รายการต่อไปรายการที่10เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับรายการที่10 รายการต่อไปรายการที่11นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอีก1องค์ครับลงรักปิดทองรายการที่11รายการต่อไปนะครับรายการที่12นะครับเป็นพระ เปิดโลกนะครับเนื้อชินนะครับรายการที่12นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่13เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับรายการที่13รายการต่อไปรายการที่14เป็นเหรียญร5จุฬาลงกรณ์นะครับรายการที่14ร5จุฬาลงกรณ์ รายการต่อไปรายการที่15เป็นชินราชนะครับเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับรายการที่15รายการต่อไปนะครับรายการที่16นะครับเป็นพระผงกระดูกผีนะครับ รายการที่16รายการต่อไปรายการที่17เป็นพระขุนแผนนะครับรายการที่17รายการต่อไปรายการที่18นะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่18นะครับนี่ครับด้านหลังเป็นยันหนุมานแบบนี้นะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่18เป็นเนื้อผงน้ำมัน รายการต่อไปรายการที่19เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับรายการที่19นะครับ ด้านหลังเป็นองค์พ่อฤาษีนะครับ รายการต่อไปรายการที่20นะครับเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะครับรายการที่20รายการต่อไปรายการที่21เป็นพระปิดตานะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับรายการที่21เป็นพิมพ์สองหน้า รายการต่อไปรายการที่22นะครับ พระปิดตา หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงรายการที่22รายการต่อไปรายการที่23รายการที่23นะครับพระปิดตาจุ่มลักนะครับ รายการต่อไปรายการที่24พระขุนแผนเคลือบกระเบื้อง รายการที่24 รายการต่อไปรายการที่25นะครับเป็นพระปิดตาไม้แกะนะครับพี่ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่25นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่26นะครับปิดตาไม่ทราบที่นะครับรายการที่26รายการต่อไปรายการที่27นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพิมพ์หลังแบบรายการที่27รายการต่อไปรายการที่28นะครับอันนี้เป็นลูกอมนะครับพี่ รายการที่28นะครับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง รายการต่อไปรายการที่29นะครับเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับรายการที่29นะครับหลวงพ่อกวยปี43รายการต่อไปรายการที่30นะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่30ฝังตะกรุด1ดอก รายการต่อไปรายการที่31นะครับปิดตาไม่ทราบที่นะครับรายการที่31รายการต่อไปรายการที่32เป็นข้าวตอกพระล่วงนะครับพี่รายการที่32ข้าวตอกพระล่วง รายการต่อไปรายการที่33นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะครับรายการที่33รายการต่อไปรายการที่34นะครับ เป็นรูปภาพนะครับรายการที่34ด้านหลังมีตะกรุด5ดอกนะครับ รายการต่อไปรายการที่35นะครับเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับด้านหลังเป็นพยัญรายการที่35รายการต่อไปนะครับรายการที่36รายการที่36อันนี้ผมไม่ทราบเป็นเกจิท่านใดนะครับพี่รายการที่36รายการต่อไปรายการที่37นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับปี03รายการที่37นะครับจับขอบ รายการต่อไปรายการที่38นะครับ แปะลงสีนะครับ รุ่นแรกปี19รายการที่38รายการต่อไปรายการที่39นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับรายการที่39ใต้ร่มเย็นปี2526 รายการต่อไปรายการที่40นะครับหลวงพ่อกันวัดพญาติการาม2469รายการที่40รายการต่อไปรายการที่41เหรียญหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า2466นะครับรายการที่41รายการต่อไปรายการที่42นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลังยัน4รายการที่42รายการต่อไปนะครับ43หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ2473รายการที่43รายการต่อไปรายการที่44นะครับรายการที่44รายการต่อไปรายการที่45นะครับปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการที่45รายการต่อไปรายการที่46พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน รายการที่46นะครับรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่47อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับพี่รายการที่47นะครับฝังตะกรุด1ดอกนะครับพี่รายการสุดท้ายนะครับรายการนี้47รายการนะครับ300บาททุกรายการนะครับ2องค์500ส่งฟรีมีปลายทางสนใจติดต่อเบอร์โทร 092-830-0049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับและเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับของใหม่ๆที่เข้ามาทุกวันเลยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ